สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาดูชั้นวางของขนาดสี่ชั้นครับ เมื่อวานเราดูขนาดสามชั้นกันไปแล้วครับวันนี้มาดูสี่ชั้นกันบ้างครับ ขนาดสามชั้นกับสี่ชั้นนี้ก็เท่ากันนะครับความลึกอยู่ที่สี่สิบ ความกว้างด้านหน้าเจ็ดสิบครับ ความสูงหนึ่งเมตรครับ นี่ครับทำจากไม้สักขนาดเล็กครับไม้สักที่เหลือจากการทำตู้ครับ จากโรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์จังหวัดสุโขทัยครับ นี่ครับอยู่สุโขทัยนะครับเพื่อนๆทำจากไม้สักครับ เพราะว่าที่เน้นโรงงานนี้เพราะว่า มีคนถามกันตลอดครับว่าอยู่ที่ไหนครับแล้วก็ทำจากไม้อะไร ทำจากไม้สักครับเพื่อนๆนี่ครับชั้นวางของอเนกประสงค์ครับทาสีเนื้อไม้ธรรมชาติครับเรียบสวยงามครับ นี่ครับ เรียบขัดอย่างดีครับพิถีพิถันในการ ขัดแล้วก็ลงสีครับ สวยงามครับ ชั้นวางของอเนกประสงค์ครับ นะแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับคิดสรรเอาไปวางอะไรก็ได้ครับหลายอย่างเลยครับ นี่ครับจะเป็นวางของกระจุกกระจิกนะครับวางเครื่องครัวครับวาง หนังสือพิมพ์ครับผ้าพับ บางคนก็ไปทำ วาง ตู้กับข้าวก็มีครับวางชุดกาแฟก็ได้ครับ นี่ครับ ผมว่าสวยงามดีนะครับเพื่อนๆว่าสวยไหมครับเนี่ยครับสวยจริงๆนะครับราคาก็ไม่แพงครับ สงวนราคาไว้นิดหนึ่งครับสงวนไว้สำหรับคนที่สนใจสอบถามจริงๆครับถามมาใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับถามมาใน inbox ในข้อความก็ได้ครับ เมื่อก่อนก็บอกหน้าโพสต์แบบนี้ครับผลปรากฏว่าคนที่รับไปจำหน่าย <laughs> ก็มาต่อว่าครับเนาะรับเราไปจำหน่ายก็ต้องการ กำไรครับเราไปบอกราคา ที่ต้นทางเนาะปลายทางก็เกิดความเสียหายครับ ก็เลยขอสงวนราคาไว้ครับใครสนใจจริงๆก็สอบถามกันได้ครับก็จะตอบให้ทุกคนครับแต่ต้องกราบขออภัยจริงๆครับถ้าตอบช้าครับบอกเลยว่าคอมเมนต์เยอะครับ คอมเมนต์สี่ห้าร้อยห้าหกร้อยอย่างเงี้ยครับมันตอบไม่ทันครับ ถ้าวันละร้อยมันก็ทันนะเนาะแต่มากๆวันละสี่ห้าร้อยตอบไม่ทันจริงๆครับต้องใช้เวลาครับบางคนบอกทำไมไม่บอกราคาไปเลยก็อย่างที่บอกครับร้านค้ารับเราไปจำหน่ายก็มีเนาะ นี่ครับเปิดดูด้านในเมื่อกี้นะครับสี่ชั้นนะครับพูดเพลินไปเนี่ยนิดหนึ่งนะครับนี่ครับมีตัวล็อกให้ด้วยครับล็อกบานนะครับ สวยงามครับสองตัวนี้ครับล็อตนี้มีด้วยกันทั้งหมดหกตัวครับมีคนจองไปแล้วสองตัวครับใครสนใจก็สอบถามกันได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสวัสดีครับ